โอ้อุ้ยปลาขาวซอยออกพี่น้องเหียห่าง เอาเอาโอ้โหโห จิไข่ติพี่น้อง โอ้ออกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หวานตื่นตื่น จังก็บ่ได้ลงน้ำ ของเหียงเนาะ โอ้อุ้ยปลาขาวซอยออกพี่น้องเหียห่าง เอาเอาโอ้โหโห จิไข่ติพี่น้อง โอ้ออกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้พี่น้อง โอ้โอ้ ลุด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  โอ้เหลียวเลี้ยงพี่น้องในปิ้งนี่นี่ เห็นไหมนี่ สี่ห้าตัวตัวหนึ่งออก โอ้พอสวยงี้ เอา ทีเดียวเลี้ยวเลี้ยงเลยพี่น้องได้เห็นผล นี่พี่น้อง โอ้มันขนาดพี่น้อง ไปหกตัว ปิ้งกินกับซุปหน่อไม้พอดีเลย วันทีเดียวบ่ได้กล้าวัดลงลึก <laughs> ยามมันของ น้ำส่งเย็นๆครับ เนี่ยซุปหน่อไม้เฮา กินกับปิ้งปลา กับปิ้งปลากับน้ำปลา ใส่พริกผง พร้อมเสิร์ฟกับพร้อมเสิร์ฟ ซุปหน่อไม้กับปิ้งปลา ไอ้ ปิ้งปลาเราก็สุกแล้วครับ กับซุปหน่อไม้ ผักข้าวผักทั่วแตง ตำบักหุ่ง กับ เมนูข้าวแลงครับผมมาเด้อแซ่บๆเลยครับ